ถ้ามีบุญชีวิตสบายแน่นอน พี่อยากสอนให้น้องนั้นได้เข้าใจ พี่เลือกทำทานถือศีลเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องดีกว่าเรื่องใด
น้องเข้าใจว่าพี่น่ะทำเรื่องดี มีบุญน่ะดีชีวิตสุขีแน่นอนได้นั่งธรรมะอย่างนี้ใจใสได้บุญทุกทีพี่จ๋าอยากจะชวนให้มาวัดใช่ไหม
เข้าวัดวันอาทิตย์นะเราได้ทำบุญไม่เศร้าเติมภูมิคุ้มกันให้ใจ
ชวนพ่อแม่และเพื่อนเพื่อนอีกมากมายมาเข้าวัดพักใจให้ใจพบสุขจริงแท้
ตั้งแต่เข้าวัดแล้วชีวิตนั่นก็ดีเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินมารักษาใจ
พี่จ๋าเรื่องหยุดใจน้องก็ทำให้ได้เพราะว่ามีความสุขรักที่ในบุญอยู่ทุกวัน
รู้ไหมยายท่านบอกพระท่านรอเราอยู่ข้างใน เข้าวัดวันอาทิตย์แสนดีได้ทำบุญทุกทีจิตใจก็ปลื้มทุกวัน
สวดมนต์ได้ฟังธรรมก็สุขหัวใจเติมบุญได้มากมายมีบุญแล้วใจสุขแท้
บุญใหญ่บุญน้อยเราก็ทำเพราะสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินร่วมบุญด้วยกัน
พี่จ๋าถ้าเป็นบุญน้องก็ทำไม่อั้น รักในบุญตลอดน้องนั้นเต็มใจจะร่วมบุญ
เพราะว่ารักจึงบอกบุญจะเป็นที่พึ่งไปแสนนาน บุญจะเป็นที่พึ่งไปแสนนา น
กัลยาณมิตรที่รักของหลวงพ่อ เส้นทางบุญที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างกับหลวงพ่อนี้ เป็นเส้นทางบุญที่แสนไกลและยากยิ่งกว่าการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ใดๆในโลก เต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก แต่พวกเราทุกคนก็อดทนต่อสู้ และมุ่งมั่นต่อไปอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ ยากที่จะหาคำพูดใดๆมายกย่อง จึงจะสมกับพลังบุญ ที่พวกเราได้ร่วมสร้างด้วยกันมาจนบัดนี้ พวกเราได้เดินทางไกลมาอย่างองอาจ เข้มแข็งตลอดมา เพราะเรารู้ว่า เรากำลังสร้างมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุด นั่นคือการนำพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ไปอยู่ในจิตใจของมนุษยชาติทั่วโลก เพื่อนำชาวโลกทั้งหลายไปสู่เป้าหมายอันกว้างไกลเกินกว่าจักรวาล นั่นคือดินแดนแห่งความสุขอันเป็นนิรันดร์ คือพระนิพพาน ด้วยผลแห่งบุญนี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ในตัวเราทุกคน ขอให้พวกเราทั้งหลายประสบแต่ความสุข ความเจริญ เพิ่มพูนกำลังใจให้เราสร้างสมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ